ข่าวดีเช็คด่วน เงินเข้าบัตรคนจนวันนี้ กดเงินสดได้คุณได้ไหม เงินอะไรใครได้บ้างดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนพฤษภาคม กรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้แล้ววันนี้ สามารถกดเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้ เช็คไทม์ไลน์วันโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ กรมบัญชีกลางได้เบิกจ่ายและโอนเงินให้แก่หน่วยงาน และร้านค้าที่รับชำระค่าสินค้าและบริการผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินที่โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ได้แก่ เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน และเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกรณีใช้น้ำประปาเกิน หนึ่งร้อย บาทแต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ทั้งนี้ผู้มีสิทธิตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิตามมาตรการลงทะเบียนกับผู้ให้บริการไฟฟ้าได้หนึ่งแห่ง และผู้ให้บริการน้ำประปาได้หนึ่งแห่ง การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กิจการไฟฟ้า สวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือ การประปานครหลวง และการประปาส่วนภูมิภาค ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ซึ่งสามารถใช้สิทธิได้ในเดือนถัดจากเดือนที่ลงทะเบียนกับหน่วยงานดังกล่าว โดยผู้มีสิทธิที่มีค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาตามเงื่อนไขของการให้สิทธิสวัสดิการ ไม่ต้องชำระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา โดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้แก่หน่วยงานที่ให้บริการโดยตรง สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านใดที่ไม่ประสงค์จะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถส่งคืนได้ที่กรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ